They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yeah.
สวัสดีครับและวันนี้มาอยู่กับผม GaiaFlow อีกแล้ว และวันนี้ผมจะมาสอนลงมอดภาษาไทยเกม Dawn of Man นะครับ หรือเกมรุ่งอรุณนะฮะ โดยที่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมประมาณว่าเริ่มสร้างตั้งแต่ยุคบุกเบิกยุคหินเลยนะ ถ้าสำหรับใครไม่เคยเล่นก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะ สนุกนะผมว่าผมเล่นเพลินมากนะ อันดับแรกนะครับ ให้คุณมาที่เวิร์กช็อปนะครับ มันจะไม่เหมือนการ สอนลงมอดแบบเอามอดข้างนอกมาใส่ในไฟล์เกมนะครับ แค่คุณเข้าไปที่เวิร์กช็อปครับ แล้วคุณก็ search เลยครับไทยนะ THAI ตรงนี้นะ คุณก็กดค้นหาไปนี่ครับ มันจะมีมอดภาษาไทยตรงนี้นะ แล้วทีนี้คุณก็กดรูปบวกตรงนี้ครับ ตรงมอดภาษาไทยเนาะ กดรูปบวกไปปุ๊บ รอมันดาวน์โหลดสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ กดเข้าเกมปุ๊บรอสักครู่นะ โอเคสคริปต์นี่ครับเป็นภาษาไทยแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่เป็นภาษาไทยนะ ให้มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้นะ มันจะมีตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้เนาะ ผมก็เลื่อนไปเลยครับ ภาษาไทยครับ ภาษาไทยนะ นี่แค่นี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกม เริ่มยุคบุกเบิกตั้งแต่ยุคนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย